ชาวกลุ่ม ศรีมงคลครับศรีมงคล อ่าสวยครับ ผู้เชิญป้ายนะครับผู้เชิญป้ายคุ้ม นั้นได้แก่นางสาวมัญชุดานะครับปัทุมา หรือ น้อง ชื่อเล่นว่าน้องอ๋อมแอมนะครับขณะนี้ก็กำลังเรียนอยู่ Nong Khai วิทยาคาร วันนี้เธอก็ใส่เสื้อสีอะไรครับแม่ครูเอี้ยง
สีส้มอ่อนๆ
สีส้มเหรอครับหรือม่วง ม่วงอ่อนๆนะครับ ฮะ
ม่วงม่วงอมชมเอ้ย สีส้มอมชมพู
เออผมผมตาบอดสีครับ ผมเห็นใครสวยๆแล้วผมตาบอดสีรอด เออ อาสีอะไรก็ช่างครับก็สรุปว่าสีสวยก็แล้วกัน
สวยนะคะคนถือก็สวย
เออเธอใส่สีสวย นะครับ สืบสานตำนานบุญบั้งไฟเมืองเวียงคุกนะครับ สืบสานตำนานบุญบั้งไฟเมืองเวียงคุกสวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงบ่มีข้าวบ่มีอย่างก่อนก็เอิญ นะครับไม่มีเหงื่อ
ไม่ไม่ไม่ไหลใครไม่ยอม
บ่มีอย่างตายออก <laughs> สวยงามครับ
เอ่อก็เป็น
คุ้มศรีมงคล ก็เป็นลูกหลานบ้านเราที่ได้นำผลงานมานำเสนออย่างสวยงามนะครับธรรมาราม นะครับ ศรีมงคล ขอเสียงอ่ามาดิ เออเอาแหละ อีสานม่วนซื่นโฮแซว สำหรับผู้เชิญป้ายนะครับนั่นก็คือนางสาวศิรประภาคำพาจันทร์หรือน้องแพทนะครับ ปัจจุบันนี้ก็กำเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิค Nong Khai วันนี้ได้รับเกียรติมาเชิญป้าย นะครับ โอ้ยกลุ่มนี้แม่ห่าวดีเนาะเป็นแต่สะอ่อนเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ เออน่ะ สวยงามอีกคุ้มหนึ่งครับ นี่ก็คือสีมงคลนะครับสีมงคล วันนี้มาในเสื้อสีครีมจงกระเบนสี น้ำตาลนะครับ ส่วนสาวๆนั้นก็ผ้าสิ้นสีกลมท่านะครับ โอ้ยจะก็ไปดับหน้าซอยเด้คือห่าวดีแต่เนาะ นี่คือสีมงคลครับขอเสียงปรบมือ เออ การแสดงดนตรีสดนะครับของคมศรีมงคลครับ ตามด้วย รถ นางไหครับแม่สวยงามครับสวยงามนางไห อรชรอ่อนแอนนะครับสวยงามตามด้วย กระบวนชาตินะครับประดับด้วย จับผ้าที่สวยงามครับชาติการนี้นักเรียนก็คงจะกำลังเคารพธงชาตินะครับกำลังจะเอาธงลงแล้วครับกำลังจะหกสิบแปดนาฬิกาแล้ว <laughs> กำลังจะเอาธงลง นะครับ สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา และก็ การแทงหยวกที่ลวดลายสวยงามอีกกระบวนหนึ่งครับ ตามด้วยกระบวนพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์ และก็ รัชกาลที่สิบพร้อมด้วย ราชินีนะครับเป็นคู่กัน นะครับนี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ของคุ้มศรีมงคล และก็ประดับด้วยดอกนี่ ปีกายนี่ข้าแต่ยากบังไฟเขาไปเก็บปักพีกหลอนเบิด <laughs> ผมอยู่ใกล้กันนึกว่าเป็นเจ้าของจ้างผู้อื่นมาเก็บ อ่าตามมาด้วยพญาแถนครับ พญาแถน กำลัง
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไฟนะคะ ประวัติของบั้งไฟนะคะ ท้าวพังคีนาคราชนะคะ ซึ่งแต่ละ คุ้มก็จะมีเออยิ้มหวานเนาะค่ะ
พญากระลอกดอนเอออันนี้กระลอกดอนแท้ได้เนี่ย
มาแล้วนะคะ
ตามด้วยผาแดงนางไอ เออ โอ้ได้นางไก่นางไองามผาแดงแก้มแดงเลย อันนี้คือขบวนผาแดงนางไอ่ซึ่งมีประวัติความเป็นมาของบั้งไฟมีมีความผูกพันเชื่อมโยง นะครับของชาวคุ้ม ศรีมงคล ตามด้วยปีเถาะครับปีกระต่าย นะปีกระต่ายที่สวยงามครับ เออพอพญาปีเถาะสวยงามครับ ตามด้วยส่งเสริมสังคม ส่งเสริมอาชีพอีสานครับ ผู้เชิญป้ายก็สวยครับ สวยงาม
เด้อเฮาไปแต่คุณแต่เรื่องบุญต้องบุญมันหาคุณบาทางไว้ ไกลแต่ละไกลบ้านมันมาไกลแต่ละไกลบ้านมันมาไกลคนตาไกลแน่เลยแน่เลยแน่เลยก็เคยไกลกันละสร้างเป็นมาเห็นนะ
ออกเลย เบิ้งถวยเลยเด้อ ฝ่ายรักษาความปลอดภัยดู อ่าเอาลงเอาลงมันจะได้ปลอดภัยครับลงต่ำๆก็ได้ดอก เออมาพร้อมกับฟ้าฝนครับเป็นใจเหลือเกิน นาราย้อนพญาแถนบันขอ ฟ้าฝนก็เลยมาอย่างเป็นใจ นะครับ เอายอดแห้งๆแน่ยอดแห้งๆแน่แม่เอ้ย อ่ากรมศรีมงคลครับศรีมงคล ปรบมือต้อนรับขบวนกรมศรีมงคลนะครับ เออผลมาอีกแล้วขบวนเซิง ขบวนเซิง แสดงว่ามีการ โอ้ยขบวนเซิงมิตรบูเป็นแต่สะอ่อนเนาะ
เพิ่นเป็นจอมเทพบังไฟก่อน
สวยงาม
ล่อแถบรอ ผู้เพิ่นก่อนำฟ้านำฝน โยพระบุญจะให้ถึงให้ลำ เพิ่นให้คำให้อยู่ให้สู้ เถิงฤดูทำหน้าหัวให้
ด้วยบั้งไฟสวยงามนะคะ
พอ
ส่วนป้ายคุ้มวัดจอมเพชรนะคะ ได้แก่นะคะ นางสาวสวรินทร์คิมหันนะคะ มาด้วยชุดอะไรคะ
มาด้วยชุดแขนกระบอกสีขาวนะครับ อ่าแขนกระบอกสีขาวสบายเป็นอ่าลายผ้าใบ ลายคามนะครับอ๋อ
ตาม
อ่ายิ้มหวานๆหน่อยครับ
คิม
อ่าน้องคิมยิ้มแน่ยิ้มแน่จ้ายิ้มแน่เออ
น้องคิมนะคะสวยงามมากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับป้ายคุ้มของเราหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนางป้ายของเรา
จอมเพชรนะครับ
นางสาวสุภาพรสอนรัตน์และเด็กหญิงฟ้าใสทิสารีนะคะสวยงามมากนะคะ
ขอบคุณครับ
นะคะนายยอดชายสมอหอมและนายเศรษฐพงษ์เนตรภักดีนะคะธงศาสนานายรัฐภูมิวงศาเภา เด็กชายกิติพันธ์เพชรดีนะคะธงตาสัญลักษณ์นะคะเด็กชายสุภคินวีเด็กชายภัทรพลหาติบุตรนะคะ ก็หลาย
อ่ะยิ้มยิ้มครับยิ้ม
พระบรมฉายาลักษณ์นะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา มามาธิบดีนะคะเด็กชายพงกรคำพิลานะคะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดานะคะเด็กหญิงววิสราฤทธินนท์
ต่อไปนะครับผ่านพุ่มเงินนะครับเด็กหญิงนันทิตาภูกองชัยผ่านพุ่มทองนายธนวัฒน์นนดูเขตโขงนะครับ ผ่านพุ่มดอกไม้เด็กหญิงภาสีหาบุตรเด็กหญิงอนัญญาพินโย แล้วก็เด็กหญิงปวิสส่วนผ่านหมากเบงที่ผ่านไปนะครับก็เป็นป้าๆนะจากชุมชนคนวัดจอมเพชรนะครับต่อไปเป็นป้ายเซิงประยุกต์นะครับ
ค่ะ
ผู้ถือป้ายนะครับ
ได้แก่นะคะ นางสาวอรณียาพรโลจันก็
ขอบคุณนะครับสำหรับเกียรติในการปรบมือนะครับ
เป็นลูกหลานชาวคุ้มจอมเพชรของเราทั้งหมดนะคะไม่ว่านางเซิงนะคะรำออกหน้านี้ขอนำเสนอเลยนะคะก็เป็นคุณครูนะคะจากโรงเรียนหนองนางพิทยาคมนะคะนางสาวชยาภาอินทผิวนะคะก็เป็นครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศก็สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อเป็นอาจารย์สอนภาษาต่างประเทศแต่มีหัวใจในการนำเสนอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ศิลปะอีสานใช่ไหมครับ
มีมีความสามารถมีความสามารถหลากหลายนะคะ
อืม ถึงแม้
ท่านผู้ชมอาจจะมองหน้าว่าเอ๊ะทำไมเหมือนนักเรียนจังเลยเพราะว่าตัวจริง ลบหน้าออกยิ่งเหมือนค่ะเหมือนนักเรียนจริงๆค่ะ
อายิ้ม อ่าส่วนโรงเรียนหนองนางนี่อยู่อยู่ตำบลอะไรนะครับ
ก็สวยงามนะคะ ก็อยู่ตำบลหนองนางค่ะไทยบ้านเราจะเรียกว่าบ้านอ่างบ้านอ่างหนองนางนะคะก็ได้รับการสนับสนุนนางรำนะคะจากโรงเรียนหนองนางพิทยาคมนะคะ
ตำบลหนองนาง บ้านอ่างเนาะ ครับ ซึ่งซึ่งมันอ่างกับเวียงคูกับอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะกับมาซอยลูกกันเนาะ
ก็ ใช่ค่ะ โอ้ยฝน ก็ สนับสนุนการรำโดยก็แม่ครูสมเพชรนะคะก็เป็นชาวคุ้มวัดจอมเพชรของเรานี่เองนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ครับ
ผู้อำนวยการพรเทพรัตนติสร้อยนะคะก็ได้สนับสนุนนางรำนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำของเราหน่อยนะคะค่ะสวยงามมากนะคะ
ชุดชุดนางรำก็เป็นกระบอกสีแดงนะครับเอาน้องๆยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับอ่ะยิ้มรับฝนครับยิ้มรับฝน อ่า
ยนโฉมนางรำใกล้ๆนะคะก็เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะปีที่หนึ่งถึงปีที่หกยกเว้นนางรำลำหน้านะคะก็เป็นคุณครูนะคะมีความสามารถหลากหลายนะคะกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ
ขอเสียงปรบมือให้นะครับ
ก็สวยงามนะคะพวกเราทุ่มเทในการซ้อมมาตั้งแต่เปิดเทอมนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ชาวคุ้มวัดจอมเพชรนะคะที่ให้โอกาสนะคะนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กก็คือโรงเรียนหนองนางพิทยาคมของเราได้มาแสดงรำโชว์ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้
ครับ
รับชมนะคะในวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมขบวนอันเป็นเกียรติในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ การเกิดจาก ความสนับสนุนจากผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ซอยนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องของกลุ่มบรรณสมบูรณ์นะครับเนาะเพื่อนก็เห็นว่าน้องๆจากโรงเรียนหนองนางเนี่ยครับมีความสามารถตาฮักทาล้ำกับตาฮักนะครับเนาะเพื่อนก็เลยได้ขอความร่วมมือนะครับ แล้วก็การร่วมสืบสานประเพณีจากโรงเรียนหนองนางนะครับเข้ามาซอยกันในปีนี้นะครับเนาะน้องๆบางคนก็เป็นไทยเป็นครูกับมีนบ่ครับอาจารย์มันเนาะครูเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คนที่
อายาวครับยาว
ดูแล เป็นหลักเลยก็จะเป็นแม่ครูสมเพชรโลจันตะนะคะก็เป็นชาวคุ้มวัดจอมเพชรนะคะแม่ครูก็นำมาเกือบทุกปีนะคะก็ให้โอกาสนักเรียนโรงเรียนหนองนางของเราได้แสดงออกนะคะแสดงให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ เอาสู่เขาลูกสู่เขาฝนตกกะย่าย่าน ยอดมันคักคักยอดมันคักคัก ฝนกะย่าย่านมันทางเย็นเขาห่อนมาเบิดมือแล้วมือนี่ เอาสู้เขาสู้เขายิ้มไปด้วยนักเรียนยิ้มไปด้วย แม่ครูสมเพชรบอกว่าเกรดสี่นะคะเกรดสี่ใครมารับ
จอมเพชรปีนี้กันเน้นเขาเน้นเน้นเข้าร่วมเน้นสร้างตำนานนะครับเน้นสนุกสนานและก็เฮฮานะครับ เออ เออ
ยอดคักๆลูกยอดคักๆ เออนะคะนางรำออกหน้านะคะไม่ใช่นักเรียนนะคะเป็นคุณครูนะคะน่าจะเหมือนเด็กๆเลย เห็นไหมนักเรียน
ถึง
ขนาดฝนตกนะคะท่านผู้ชมยังไม่ไปไหนเลยนะคะเราก็ต้องสู้ค่ะนักเรียนต้องสู้อย่างเดียว
เนี่ย อ่าขอเสียงปรบมือให้กับนางรำแล้วก็ให้ตัวเองหน่อยด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของน้ำนะครับ
เราเป็นนักเรียนโรงเรียนหนองนางพิทยาคมเราต้องสู้นะคะนักเรียน
ฝนตกเขากับบ่เมื่อนะครับ ส่วนทาร่ำนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบวิถีแล้วกับประเพณีชาวบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นท่าแบบซิดผ่านะครับเนาะซิดผ่าซิดยาสูบไปสินะครับ นางนางรำวัดกลางนี่เพื่อจะให้ไปปลูกยาเป็นว่าครับแมวส่วนวัดจอมเพชรเอาไปเสียบยาได้นะครับไปเสียบยาได้ไม่ใช่เด็กน้อยเก่งๆครับ
เก่งทุกคนค่ะ นางรำคุ้มวัดกลางนี่ คุ้มส่วนคุ้มวัดจอมเพชรนะคะ อยู่หนองนางทำสวนอ้อยเยอะนะคะ นักเรียนก็จะทนแดดทนฝนมากนะคะ
ขอคะแนนความตั้งใจเต็มร้อยด้วยครับนี่ครับ
เอาย้อนคักๆลูกย้อนคักๆ ก็ นางรำวันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนหลักนะคะ จากผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือผู้อำนวยการพรเทพรัตนจิตสร้อยนะคะ ซึ่งท่านก็เคยเป็นครูที่โรงเรียนเวียงคำวิทยาคารนะคะ ก็อยู่ที่โรงเรียนเวียงคำวิทยาคารหลายปีนะคะ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ ร่วมกับชาวบ้านในวันนี้ ท่านก็เลยเอานางรำนะคะมาช่วย
ขอขอเสียงกรี๊ดนางรำนะครับเสียงกรี๊ดนะครับ
ทำไมนักเรียน ขนาดฝนตกท่านผู้ชมยังไม่ไปไหนนะคะ เราก็สู้ตายยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะนางรำน้องนางยิ้มหน่อย เราค้นกันมาทั้งโรงเรียนนะคะก็ได้แจ้งแล้วว่าโรงเรียนหนองนางพิทยาคมของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีนักเรียนแค่หนึ่งร้อยต้นๆนะคะ ก็ประชากรก็ไม่เยอะนักเรียนก็ไม่เยอะนะคะ ก็ประกอบอาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรนะคะ แต่นักเรียนมีความมุ่งมั่นนะคะ บางคนรำไม่เป็น แต่ฝึกซ้อมตั้งแต่ เปิดเทอมอยากมารำกับเพื่อน แล้วก็อยากมารำกับพี่ๆ ก็เห็นถึงความตั้งใจของนักเรียนนะคะ แม่ครูสมเพสมเพชรเห็นถึงความตั้งใจของนักเรียนก็เลยเอานักเรียนมาร่วมขบวนในวันนี้นะคะ
แม่นครับ อ่านางรำสาวหน่อยนะครับน้องมิตรเด็กหน่อยๆนะฮักนะฮักนะครับ
มหนึ่งนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆจะเป็นมต้นทั้งหมด โดยโดยเฉพาะคู่สุดท้ายนะคะ ทุ่มเทในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากนะคะ อยากมารำร่วมกับเพื่อนนะคะ เราเปิดโอกาสนะคะ ให้ทุกเพศนะคะ ได้แสดงออกในสิ่งที่ตนเองรักนะคะ
ครับผม
ในสิ่งที่ตนเองอยาก
พอดีเห็นเห็นน้องคู่สุดท้ายกันมองเห็นเจ้าของตอนเด็กน้อยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้อดีต
เคยรับจังซี่เหรอครับ แมนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำคุ้มวัดจอมเพชรอีกรอบ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก เด็กนักเรียนทุกคนตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ในการรำในครั้งนี้ ในฐานะครูก็ขอการันตีเลยนะคะ ว่าเด็กมีความตั้งใจจริงๆค่ะ
ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นป้ายอ่าเทิดทูนเหนือเกล้าสามสถาบันนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ อ่าวันนี้นะครับผู้ถือป้ายนะครับมีสองคนนะครับได้แก่ ไม้ที่เก็บจากสวนหลังบ้านนะครับแต่ละท่านนะครับนำมารวมกันแล้วก็เป็นฝีมือพี่ๆน้องๆแล้วก็ป้าๆนะครับจากชุมชนวัดจอมเพชรนะครับอ่า
ค่ะ
คันแรกนะครับอ่ายันหว่างจริงนะครับคันนี้ยันหว่างนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ นี่ก็เป็นสามสถาบันหลักนะคะ
ศาสนานะครับ ต่อมานะครับ เป็นรถของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รถเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะครับก็จะเป็นผลผลิตพืชผลนะครับนะครับน้องวันครับก็ แม่ครับ น้องไอไอรดาแก้วคำใสน้องสุกัญญาพุทธชัยสงฆ์น้องกรรมการของ ภูมิวัดจอมเพชรนะครับโดยนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับอัน ผู้ใหญ่สุบันศรีสุรีนะครับเนาะแล้วก็ แม่ผู้ซอยอบเซยนะครับ แล้วก็จะมีแม่แม่นะครับอันนี้แม่แม่แม่สะดุ้ง
ขบวนวันนี้เราจะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่สุบรรณศรีสุรีนะคะ ที่เป็นแม่แม่หลักนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับคำโอนะครับก็จะเป็นประเพณีและก็วัฒนธรรมของชาวเวียงคุกกลุ่มจอมเพชรนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับแต่ผมสีลงไปขอสัมภาษณ์แม่ๆนะครับที่ร่วมในมื้อนี้นะครับมีความรู้สึกจังไหนนะครับมาเป็นจังไหนผมขออนุญาตลงจากเวทีนะครับขอบคุณครับ
เราทุ่มเทในการฝึกซ้อม
อ่านะครับแม่เนาะเอาเซิงครับเซิง
ตลอดมาตลอดระยะเวลาสอง สองเดือนนะคะ วันนี้เราได้ปลดปล่อยนะคะเพราะว่าเป็นการทำริ้วขบวนนะคะ
ครับแมนครับ
ก็ก็ได้ปลดปล่อยนะคะ ส่งความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนี้นะคะ
เสื้อส้มที่ใส่นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนและกับความร่วมมือของทุกคนนะครับเนาะคนละร้อยสองร้อยคนละห้าร้อยสินะครับก็ร่วมมือกันนะครับเนาะ
ทดสอบ
เอาเอาอันผมขอถามแม่ในวันนี้รู้สึกจังไหนครับ
มื่อนี้เขาได้ปลดปล่อยแล้วเด้อแม่เต็มที่เด้อแม่เด้อ ย้อนมัน
ใจนะครับเนาะอ๋อ
ย้อนมันคักๆย้อนแล้วก็เลือกอย่าลืมยิ้มให้กรรมการน้ำนะคะเรียกแม่นค่ะ
อายาวครับยาว
ยิ้มคักๆย้อนคักๆค่ะแม่มื่อนี้เขาได้ปลดปล่อยแล้ว หลังจากเขาเฮ็ดขบวนมาเกือบปีแล้วค่ะ ได้ปล่อยมื่อนี้แหละค่ะ
แม่แม่แม่ผู้ใหญ่ใส่เนาะครับ แม่ผู้ใหญ่เป็นแล้วเปล่าครับ โอ้อันเมื่อนี้แม่รู้สึกจังไหนนี่มาก่อน
ว่าเมาแล้วก็ม่วนค่ะ
แม่ครับคุณประจอมเพชรครับ อันวัดธงเนาะวัดเทวพุทธมันกับมิตรภูมิงามๆแนวดีๆอ่าบรรนนกับแนวดีๆเหมือนกันครับทั้งคนดีทั้งอุดมสมบูรณ์นะครับขอเสียงให้ตบมือให้กับคมนนบรรนนอีกนะครับ พวกเขามีสักท่าแกงกา พวกผู้ขามาเบิงมาส่ง อันนี้ก็เป็นบังไฟหน่อยเนาะครับเนาะบังไฟหน่อยนี่เป็นซาเล้งนะครับอ๋อ อ่ามีน้องมาจากกรุงเทพนะครับเนี่ย อันนี้ว่าซายนะครับอันนี้ก็เป็นอ่าซาเล้งนะครับอ่าพระปกติเพิ่นก็ไหนวันนี้นะเมาแล้วบอกครับ
แม่บ่เมาบ่ได้กินจัก
อันเขามาสัมภาษณ์ผู้อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งเนาะพี่ไก่เป็นจังไดครับวันนี้
อันคุมจอมเพลเฮาเด้อจ้าเฮาเอามันเด้อจ้า ที่ที่หนึ่งเราไม่เอาจ้าเราเอาเราเราเอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันสัมภาษณ์ อันนี้ทีมงานยันว่างอีกคนหนึ่งสอดแจ้งทุกมือนะครับพี่เขียว
รู้สึกประทับใจในปีนี้มากครับกับการขบวน มือ
ขอบคุณครับ อันนี้อ๋อแม่ติบอันนี้ก็เป็นคนคนเก่ารู้สึกจะไหนครับ <laughs>
บ่ได้ยินซ้ำ ขอหลายๆเลยค่ะแม่ขอหลายๆเลยค่ะ แน่นอนนะคะ
ฝีมือของเจ้าคมวัดจอมเพชรนะครับของพี่ๆแม่แม่ป้าป้าเสือสมนะครับในภาคกันเทศนะครับผมก็ได้เป็น อ่าสลักกระดาษขึ้นกันนะครับสลักได้ขึ้นกันนะครับบางไฟนี่ก็เป็น ฝีมือของชาวบ้านนะครับเรื่องการใส่ใส่เหล็กใส่ใส่เหล็กใส่คิวนะครับใส่มีต่อกระดาษนะครับต่อแผ่นละลายแผ่นละลายนะครับติดตามนะครับอยู่ที่นะครับก็ จะมีน้องๆเทพธิดาตัวน้อยๆนะครับ ที่อยู่บนบั้งไฟนะครับ แล้วก็มีการสอดลวดลายจากการปักสุดท้ายนี้นะครับ ถึงถึงว่าครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันกันแม่นบ่ครับ เป็นกระเป๋า วันที่หนึ่งครับ